สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมหนุ่มนาโนนพาเลาะกับทางช่องของเฮานะครับจะนำสาระดีๆเกี่ยวกับสมุนไพร เอื้องไม้นานะครับมีชื่อทางท้องถิ่นนะครับ มีชื่อทางท้องถิ่นอื่นๆว่าเอื้องนะครับทางจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอื้องช้างที่นครศรีธรรมราชนะครับหรือว่าเอื้องต้น ทางจังหวัดยะลานะครับเปิดเอื้อนภาคกลางนั่นก็เอื้อนเอื้องดินนะครับหรือว่าเอื้องใหญ่บันไดสวรรค์นะครับภาคใต้เพิ่นก็เอื้อนสุไลโบ ถ้ากะเลียงเชียงใหม่ครับสุไลบ้องนะครับสุไลโบ นะถ้ากะเลียงแม่ฮ่องสอนก็กูเก้งนะทั้งมงเพิ่นเสียงกวนนะครับทั้ง เมียนมานะครับประเทศเมียนมาของเฮาก็จะเอื้อนลำกิยอกนะครับลัวนะลัวหรือว่าเดเมีย นะทั้ง ประเทศจีนของเฮาก็จะเอื้อนว่าจุ้ยเจียวหวยนะครับนี่ก็คือสลับทั้งสมุนไพรเอื้องไหมนานะครับ ลำต้นของเพิ่นนะครับต้นของเอื้องไหมนานั่นก็ ลักษณะของเพิ่นนะครับมีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับไปจนถึงเกาะนิวกินีย จัดเป็นพืชล้มลุกครับมีเงาอยู่ใต้ดินมักขึ้นเป็นกอๆมีความสูงของต้นประมาณ 1-3 เมตร บ่แตกกิ่งก้านสาขานะครับลำต้น กลมนะครับช้ำน้ำและเป็นสีแดงวัดเส้นผ่าศูนย์กลางของต้นได้ประมาณ 1.5 เซนติเมตร หากเป็นหัวใหญ่ยาวนะครับที่โค่นแข็งเหมือนไม้ ขยายพันธุ์ด้วยวิธีการเพาะเมล็ดและการแตกหน่อครับการเจริญเติบโตได้ดีนะในดินร่วนนะครับระบายน้ำดีต้องการน้ำค่อนข้างมากกว่า ควรปลูกในที่มีแสงแดดร่มรำไรนะครับมักพบขึ้นตามบริเวณที่มีความชุ่มชื้นใต้ต้นไม้ใหญ่ ตามน้ำตกชายน้ำนะครับริมทางน้ำริมหนองบึง ตามบริเวณเชิงเขาและป่าดิบชื้น ทั่วทุกภาคของประเทศ ที่ระดับความสูงเหนือระดับน้ำทะเลตั้งแต่ประมาณ87 ถึง 126 เมตรนะครับ ส่วนในต่างประเทศก็พบได้ตั้งแต่อินเดียตะวันออกจนถึงคาบสมุทรอินโดจีนนะครับ ใบไม้เอื้องหน้านะครับใบเอื้องหมายนานั้น ใบเป็นใบเดียวนะครับออกเวียนสลับรอบลำต้นลักษณะของใบ เป็นรูปรีแถมรอบแกมรูปรอบขนาดนะครับหรือรูปใบหอกปลายใบแหลมโคนใบม่นเลี้ยวเข้าหาก้านใบส่วนขอบใบเรียบนะครับกาบใบอวบเป็นสีเขียวหรือสีน้ำตาลแดงโอบรอบลำต้น ใบมีขนาดกว้างประมาณ 5-8 เซนติเมตรและยาวประมาณ 15-40 เซนติเมตร แผ่นใบค่อนข้างหนาหลังใบเรียบเป็นมันนะครับส่วนท้องใบมีขนนุ่ม สั้นคล้ายกับกำมะหยี่เส้นใบขนาด ขนานกับขอบใบ เส้นใบออกจากเส้นกลางใบแต่จะไปสิ้นสุดที่จุดเดียวกันนะครับทุกส่วนของต้นมีขน ก้านใบมีขนาดสั้นหรือไม่มีก้านใบนะครับ สำหรับทั้งดอกเอื้องหมายนานะครับออกดอกเป็นช่อช่อออกดอกนะครับจะออกที่ปลายของลำต้นลักษณะเป็นรูปไข่ยาวประมาณ8 ถึง 12 เซนติเมตร กราบรองดอกเป็นรูปไข่ปลายแหลมนะครับปลายแข็ง คล้ายหนามสีเขียวปนแดงยาวประมาณ 1.5 ถึง 4.5 เซนติเมตรในแต่ละกาบ รองรับดอกย่อย1ดอกครับดอกจะออกทยอยออกข้างละ 1-2 ดอกกีบเลี้ยงดอกออกเชื่อมติดกันเป็นหลอดๆครับและเป็นสัน3เส้น ปลายแยกเป็น3กีบแยกออกเป็น2ปากมีปากด้านบน2กีบและปากด้านล่างอีก1กีบ นะกีบแยกลึกนะครับส่วนกีบดอกนั้นมี3กีบมี ขนาดกว้างประมาณ 1.5 ถึง 2 เซนติเมตรและยาวประมาณ 4 ถึง 5 เซนติเมตรนะ โคนกีบดอกเชื่อมติดกัน เล็กน้อยนะครับเป็นสีขาวดอกมีเกสรเพศผู้ ที่บ่สมบูรณ์เปลี่ยนไปมีลักษณะคล้ายกีบดอกมีขนาดใหญ่กว่ากีบดอกมีขนาดกว้างประมาณ10เซนติเมตรและยาวประมาณ5เซนติเมตร นี่ก็คือสำหรับทั้ง เอื้องหมายนานะครับ มันจะมีเกสรทั้งเกสรเพศผู้นะครับเกสรเพศเมียนะอยู่ใน ตัวเดียวกันนะครับ นี่ก็คือ สิ่งที่เพิ่นมีนะครับลักษณะเด่นๆนะครับสำหรับเอื้องหมายนานะ เอามาฟังสาระดีๆนะครับมื้อนี้ ลักษณะของผลเป็นรูปทรงกลมเป็นรูปขอบขนาดแถมรูปสามเหลี่ยมนะครับมีผลยาวประมาณ1 ถึง 2.5 เซนติเมตรนะครับนี่ สำหรับเอื้องหมายนานะครับบ้านเฮาก็เอิ้นต้นเอื้องนั่นแหละนะ สำหรับสรรพคุณนะครับมาฟังสรรพคุณเพิ่นนะครับชาวม้งจะใส่เงาใต้ดินนำมาต้มกับน้ำเป็นยารักษาโรคความดันโลหิตต่ำนะครับอาการหน้าซีดนะ สำหรับชาวม้งนะครับเงาเพิ่นอยู่ในใต้ดินพุละ ชาวไทยใหญ่นะครับจะใช้รากนำมาดองกับเหล้านะครับหรือว่าเป็นยาบำรุงกำลัง นะ หลายพื้นที่ก็นิยมกินนออ่อนและกระดอกอ่อนเป็นผักนะโดยเฉพาะชาวม้งจะนิยมนำมาต้มกิน กับไก่นะครับเป็นยาบำรุงกำลังแก้ตัวเหลืองแก้อาการอ่อนเพลียบ่มีแรงนะครับสำหรับนอและดอก คนเมืองจะใส่ลำต้นไปต้มกินนะครับเชื่อว่าเป็นยาต้านโรคมะเร็ง นะตำรายาสมุนไพรพื้นบ้านจังหวัดอุบลราชธานีจะใช้เง่านะครับเอื้องหมายนาเข้ายาแก้สร้างเล็กน้อยนะครับ ลำต้นเพิ่นก็นำมาย่างไฟ คั่นเอาน้ำใช้หยอดหูแก้หูน้ำหนวกนะครับ ส่วนชาวไทยใหญ่จะใช้ใบ นำไปลมไฟแล้วบีบเอาน้ำมาหยอดหูรักษาโรคหูเป็นหนองนะ แล้วก็ยังใบนี้มีสรรพคุณเป็นยาแก้ไข้นะครับรากใช้เป็นยาแก้ไข้หวัดครับหากมีรสขมเมามีสรรพคุณช่วยแก้อาการไอ นะช่วยขับเสมหะนะครับสำหรับทางหากของเฮา หมอยาพื้นบ้านที่จะใช้ใบเอื้องหน้านะครับมา เอื้องไม้หน้าเฮานี่มา กับใบเป้านี่ใบเป้าใหญ่นี่นำมาซอยตากแดดแห้งอย่างละเท่าๆกันนะครับนำมาม้วนเป็นบุหรี่ เพื่อรักษา ริดสีดวงจมูกนะครับเอามาสูบนี่ สำหรับทางหมอยาพื้นบ้านเฮานะครับ ต้นตลอดถึงรากเฮามีสรรพคุณเป็นยาซอยบำบัดอาการปวดม้วนในท้อง ไข้โรคกระเพาะครับถ่ายเป็นเลือดใน กินอาหารพิษนะเป็นแสลงจังซี่นะครับจะมีอาการปวดและ เลือดออกทางทวาร ตลอดถึงราก เป็นสรรพคุณเพิ่นนะครับ น้ำกระคั่นจากลำต้นเป็นยารักษาโรคบิดนะ โรคบิดนะครับแล้วก็ซอยแก้อาการท้องผูกเป็นประจำตลอดถึงรากนี่นะซอยในการย่อยอาหารนะครับเงาน้ำมาตำพอกบริเวณสะดือเป็นยารักษาโรคท้องมานนะครับ นี่คือสรรพคุณเพิ่นหลายอย่างหลายแนว แล้วทั้งรากของเฮาก็ยังมี ทั้งเงาทั้งรากนี่มีสรรพคุณเป็นยาถ่ายพยาธิผู้เด้ นะครับหมอยาเพิ่นนะครับ แล้วก็ยังมี สรรพคุณเป็นยาขับปัสสาวะ หรือว่าขับเหนียวเฮานะครับนำมาต้มดื่มกินเป็นยาขับปัสสาวะแก้อาการกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือใช้ลำต้นนำมา ต้มรับประทานสดเป็นยาแก้นิ่วโดยตัดให้มีความยาวหนึ่งว่าแล้วเอาไปย่างไฟคั้นเอาน้ำนะครับมาดื่มกิน นะ ส่วนเส้าลั่วจะใส่เป็นใบส่วนประกอบในยารักษานิ่วลั่วนี่ก็เป็น ทั้ง บุคคลอีกเขาเอื้อนว่าเป็นชาว คนทางเขานะครับชาวลั่วนะครับ นี่ก็คือสรรพคุณเพิ่นนะครับหลายอย่างหลายแนวนะนำมาฝากมาตอนกันสำหรับทาง เอื้องหมายนานะครับเอื้องหมายนาของเฮานะครับลำต้นหน้าตาเพิ่นจะเป็นจังซี่นะครับที่ผมถ่ายทำให้เบิ่งนะครับเอา มื้อนี้ก็ได้นำสาระความรู้ดีๆนะครับนำมาฝากมาตอนสำหรับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับถ้าผู้ใดมีนะครับเอื้องหมายนาหรือว่าต้นเอื้อง ดอกเอื้องเฮานำไร่นำนา ก็อย่าไปตัดไปทางถิ่มนะครับเก็บอนุรักษ์รักษาไว้นะครับปลูกไว้ในเด้อนะครับสรรพคุณของเฮาต่างๆก็ตามที่ผมได้นำมากล่าวสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟังนะครับอย่าลืมกันแล้วกันนะครับเขานำเอาสาระดีๆนะครับมาเว้ามาจาสู่พ่อแม่พี่น้องเฮาฟัง เมื่อฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องเฮาแล้วก็กดไลค์ให้แน่นะครับถืออกถือใจ หรือจะแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นความรู้ความเป็นวิทยาทานสำหรับเอื้องไม้นาของเฮานะครับมีในหัวไฮ่ไปหน้า หรือว่ามีมาแล้วก็อย่าไปถากถางมันถิ่มนะครับอนุรักษ์ไว้ในเด้อนะครับสำหรับสิ่งดีๆนะสำหรับสมุนไพรของเฮาหายากนะครับนี่ก็คือเอื้องหมายนานะครับจบคลิปนี้ไว้ซะก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮานะครับมีความสุขความเจริญร่ำรวยทุกๆท่านนะครับพบกันใหม่ สำหรับคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้จบไว้ส่ำนี้ซะก่อนสวัสดีครับ